สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่แม่สายสตรองนะคะ ในตอนที่ 2 ที่ผ่านมา เราได้คุยกันเรื่องการยอมรับความจริง และการเริ่มต้นใหม่ไปแล้ว ซึ่งเป็นเหมือนการตั้งหลักชีวิตให้มั่นคงได้ในระดับหนึ่งแล้วค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาลงลึกในภารกิจที่สำคัญมากๆ ไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือ ภารกิจการเงินและงานที่ใช่ค่ะ เมื่อชีวิตได้เริ่มต้นใหม่ หน้าที่หลักของแม่สายสตรองอย่างเรา ก็คือการสร้างความมั่นคงให้กับตนเอง และลูกน้อยในทุกๆด้านค่ะ และสิ่งสำคัญที่สุดที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ก็คือเรื่องของเงินเงินทองทองค่ะ การจัดการการเงินในช่วงแรกๆนั้น เป็นเหมือน Popcat ที่กำลังทำหน้าตกใจสุดขีด เมื่อต้องเผชิญหน้ากับกองบิลที่กองพะเนิน และความจริงที่ว่า รายได้จะต้องถูกนำไปใช้จ่ายอย่างมีประสิทธิภาพที่สุด จำได้ว่าช่วงแรกที่ต้องกลับมาดูเรื่องบัญชีรายรับรายจ่ายคนเดียว มันคือความจริงที่น่าตกใจและน่ากลัวมากๆ เพราะนับตั้งแต่วินาทีที่เราต้องรับผิดชอบทุกอย่างคนเดียว รายจ่ายที่เคยมีคนช่วยหาร ก็กลายเป็นภาระที่เราต้องแบกรับทั้งหมด ฉันเริ่มจากการตั้งสติ แล้วก็เริ่มลงมือทำทีละขั้นตอนอย่างช้าๆ สิ่งแรกที่ฉันทำคือการนั่งลิสต์รายการรายรับและรายจ่ายทั้งหมด อย่างละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้ Popcat ในหัวฉันตอนนั้นมันกำลังทำหน้าจริงจังมากๆ เหมือนนักบัญชีมืออาชีพเลยค่ะ เมื่อเราเห็นตัวเลขทั้งหมดอย่างชัดเจนแล้ว มันก็ถึงเวลาที่จะต้องวางแผนใหม่ทั้งหมดค่ะ ฉันเริ่มจากการตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปก่อน Popcat ในหัวของฉันตอนนั้นมันกำลังทำหน้าเศร้าๆ เมื่อต้องตัดใจงดกาแฟราคาแพง หรือตัดใจจากของใช้ฟุ่มเฟือยบางอย่างที่เคยมี แต่ฉันก็บอกตัวเองว่า ไม่เป็นไรนะ วันนี้เราต้องทำเพื่ออนาคตที่ดีกว่า สิ่งสำคัญคือการสร้างสมดุลระหว่างรายรับและรายจ่าย และการเริ่มออมเงินเล็กๆ น้อยๆ เอาไว้สำหรับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน อีกเรื่องที่สำคัญมากๆ คือการมองหางานที่ใช่ค่ะ คำว่างานที่ใช่สำหรับแม่เลี้ยงเดี่ยว อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของรายได้เพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงความยืดหยุ่นของเวลาด้วยค่ะ เพราะเวลาที่มีค่าที่สุดของเรา คือเวลาที่เราได้อยู่กับลูกค่ะ ฉันเริ่มมองหาช่องทางใหม่ๆ ที่สามารถทำได้ควบคู่ไปกับการดูแลลูกอย่างเต็มที่ Popcat ในหัวฉันตอนนี้มันกำลังทำหน้ามุ่งมั่นมากๆ เหมือนกำลังค้นหาขุมทรัพย์เลยค่ะ จำได้ว่าวันหนึ่งค่ะหลังจากที่ไผ่หลับแล้ว ฉันก็เปิดคอมพิวเตอร์เพื่อค้นหาช่องทางทำงานใหม่ๆ อย่างจริงจัง ฉันพิมพ์คำว่า งานสำหรับแม่เลี้ยงเดี่ยว ลงในช่องค้นหา มีข้อมูลมากมายผุดขึ้นมาเต็มไปหมด แต่มีงานหนึ่งที่เตะตาฉันมาก นั่นก็คืองานที่สามารถทำที่บ้านได้ อย่างเช่น การทำขนมขายออนไลน์ หรือการรับแปลเอกสาร Popcat ในหัวฉันตอนนั้นมันกำลังทำหน้าตื่นเต้นสุดขีดเลยค่ะ ฉันเริ่มจากการปรึกษาเพื่อนๆ และคนรู้จักเพื่อขอคำแนะนำ จนในที่สุดก็ตัดสินใจเริ่มต้นจากการทำขนมเล็กๆ น้อยๆ ขายผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียค่ะ ช่วงแรกๆ ไม่ได้ง่ายเลยนะคะ ต้องลองผิดลองถูกหลายครั้ง มี Popcat หน้าเศร้าที่แสดงอารมณ์ในตอนที่ขนมทำออกมาแล้วไม่เป็นอย่างที่คิด แต่เมื่อไผ่ลูกชายของฉันได้ชิมขนมที่ฉันทำแล้วพูดด้วยรอยยิ้มกว้างว่า อร่อยมากเลยครับแม่ Popcat ในหัวของฉันก็เปลี่ยนเป็นหน้ายิ้มกว้างและภูมิใจในทันที มันคือความสุขเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่มากๆ และเป็นเหมือนเชื้อเพลิงที่ทำให้ฉันมีแรงสู้ต่อไปค่ะ งานใหม่ที่ฉันทำมันไม่ได้สร้างรายได้ที่มหาศาลตั้งแต่แรก แต่มันก็ค่อยๆ เติบโตขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ ที่สำคัญที่สุดคือมันทำให้ฉันได้ค้นพบความสามารถใหม่ๆ ที่ตัวเองไม่เคยรู้มาก่อน การทำขนมไม่ได้เป็นแค่การสร้างรายได้ แต่มันยังเป็นช่วงเวลาที่ฉันได้โฟกัสกับตัวเอง ได้สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ และยังเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้ฉันได้ใช้เวลาร่วมกับลูกด้วยค่ะ สำหรับบทสรุปของตอนที่ 3 นี้ ฉันอยากจะบอกว่า ภารกิจการเงินและงานที่ใช่ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของตัวเลขและรายได้เพียงอย่างเดียว แต่มันคือการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งให้กับชีวิตและอนาคตของลูก และสิ่งสำคัญที่สุด คือการที่เราค้นพบคุณค่าในตัวเอง คุณค่าที่ไม่ได้มาจากรายได้ที่มากมาย แต่มาจากความสามารถ ความพยายาม และความมุ่งมั่นที่จะสร้างชีวิตที่ดีที่สุดให้กับคนที่เรารัก ขอให้คุณจดจำไว้เสมอนะคะ ความสำเร็จไม่ได้มาจากใครคนอื่น แต่มาจากสองมือของเราเอง และไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหน ขอให้เลือกเส้นทางที่คุณทำแล้วมีความสุข และสามารถจัดสรรเวลาให้กับคนที่คุณรักได้อย่างเต็มที่ค่ะ ในตอนต่อไปเราจะมาคุยกันถึงการจัดการเวลาและพลังงาน ที่จะเป็นตัวช่วยสำคัญในการขับเคลื่อนชีวิตของแม่สายสตรอง ให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมีประสิทธิภาพ รอติดตามกันนะคะ